ด้วยโครงเหล็กนะครับที่เราผมออกแบบเนี่ยมันเป็น 6 บน 4 ล่างใช่ไหมฮะด้วยที่มันเป็นเชิงชายของหลังคาเนี่ยปกติเนี่ยเราจะเอาทำชนโมเนียข้างบนเลย หลังนี้ก็ทำเหมือนกับหลังอื่นๆก็คือเราตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านนะครับ ซึ่งเสาอันนี้นะครับเป็น4คูณ4เหมือนเดิมเลยนะครับ ตรงนี้มีเสาเข็มด้วย นะครับ เห็นรอยปูนใหม่อยู่นะครับ สวัสดีครับผมโบ๊ทซาโร่สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน มันไม่ใช่หมู่บ้านนะ น่าจะเป็นบ้านส่วนตัวนะครับ ในซอยเพชรเกษม 79 นะครับ
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
ก็เป็นบ้านส่วนตัวนะครับ เป็นที่ดินนะครับ จัดสรรแบบเป็นบล็อกบล็อกเป็นแปลงไปแล้วก็ สร้างด้วยตัวเองนะครับ ก็ดูจากในซอยนี้ได้เลยนี่บ้านในซอยนี้ก็ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ แล้วก็ตามอายุอานามก็น่าจะอยู่กันมาหลายปีนะครับ แต่หลังนี้นะครับเจ้าของบ้านเขาให้ว่าจ้างนะครับ ให้สอแสงทองการช่างมาทำหลังคาหน้าบ้าน เป็นสไตล์โมเดิร์นเมทัลชีทฝ้าระแนงอีกแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเปลี่ยนบ้านเก่าให้ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ด้วยหลังคาเมทัลชีทฝ้าระแนงอันนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบโมเดิร์นนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าหน้าหลังคาเนี่ยไม่ได้กว้างใหญ่มากนะครับ ต้องบอกว่ายังไงดี จากตัวบ้านแล้วยื่นออกมาถึงรั้วหน้าบ้านเนี่ยนะครับ ก็ไม่ถึง 2 เมตรนะครับ ก็คือค่อนข้างสั้นนะครับ แต่ตรงโรงรถเนี่ยจะลึกเข้าไปข้างในนิดหนึ่ง ตรงเนี้ยทางสอแสงทองเนี่ยก็ดีไซน์ออกแบบนะครับ ตามพื้นที่หน้างานของบ้านลูกค้าได้เช่นกัน ไม่ใช่เราจะทำแต่โครงการใหม่ๆ หรือหมู่บ้านจัดสรร โครงการใหม่ๆ ที่เป็นบ้านแบบสำเร็จรูปนะครับ บ้านแบบนี้ก็สามารถนำหลังคาเมทัลชีทฝ้าระแนงเนี่ยไปต่อเติมไปติดตั้งบ้านของคุณได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราลองดูรอบๆนะครับ เริ่มจากฝั่งนี้เลยครับ ดูจากด้านข้างได้เลยนะครับ ด้านข้างเนี่ยเราจะใช้เสาแผง ซึ่งต้องบอกว่าเสาแผงอันเนี้ยก็เป็น3คูณนิ้วครึ่ง 5 ต้น แต่ท่อรางน้ำเนี่ยเราไม่สามารถวางไว้ด้านหน้าได้นะครับ ซึ่งในพื้นที่ของตัวบ้านเนี่ยมันมีข้อจำกัดมีขีดจำกัดนะครับ เราจึงจำเป็นต้องเอาท่อเนี่ยใส่ข้องอ 45 องศา ค่อยๆใส่ 45 ดัดไปเรื่อย แล้วก็เลี้ยวแนบกับเสาแผงลงมานะครับ ในส่วนนี้เนี่ยบางท่านอาจจะไม่ชอบนะครับ เนื่องจากมันดูแบบว่าบีบรัดไปนะครับ แต่บางทีเนี่ยเจ้าของบ้านก็ชอบเหมือนกัน อันนี้แล้วแต่คนนะ บางคนก็ชอบมาแปะไว้ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยบางทีก็ดูเหมือนอารมณ์แบบเราเล่นลายท่อเล่นแนวท่อเนี่ยเพื่อที่จะให้เกิดมิตินะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของบุคคลนะครับ อันนี้ไม่สามารถชี้ผิดชี้ถูกได้เนาะ แต่กำลังจะบอกว่านะครับ ด้วยโครงเหล็กนะครับที่เราผมออกแบบเนี่ยมันเป็น 6 บน 4 ล่างใช่ไหมฮะ ด้วย ที่มันเป็นเชิงชายของหลังคาเนี่ยปกติเนี่ยเราจะเอาทำชนโมเนียข้างบนเลย แต่อันเนี้ยโมเนียของตัวบ้านเนี่ยซึ่งเป็นบ้านสไตล์เก่าเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเดี๋ยวลองซูมไปที่โมเนียให้หน่อยครับ โอเคนะครับจะเห็นนะครับหลังคา CPAC โมเนียของเขาเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเราจึงสามารถสอดหลังคาเนี่ยไว้ใต้ฝ้าได้นะครับแต่ถ้าเป็นบ้านสมัยใหม่นะครับโมเนียของเขาเนี่ยบางทีเนี่ยกดลงต่ำมากนะครับเพราะว่า ด้วยลักษณะของรูปทรงตัวบ้านที่เป็นสมัยใหม่เนี่ยเขาไม่ได้ทำสูงแบบนี้นะครับเราจึงจำเป็นต้องต่อจากโมเนียออกมาคุณอาจจะเห็นในหลาย ๆ หลังที่เราทำมานะว่าทำไมหลังคามันเตี้ยจังเพราะว่าโดนบังคับจากโมเนียนี่แหละแต่อันเนี้ยพอโมเนียหรือหลังคา CPAC เนี่ยมันสูงเราสามารถสอดเข้าไปได้นะครับก็เพิ่มมิตินะครับเพิ่มความสูงให้หลังคาให้ตัวบ้านได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับมาต่อนะครับก็พอดีคุณยายก็ได้ออกกล้องกับเราด้วยนะครับ <laughs> โอเคมาต่อนะครับกำลังจะบอกว่านะครับหลังนี้ก็ทำเหมือนกับหลังอื่นๆก็คือเราตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านนะครับซึ่งเสาอันนี้นะครับเป็น4x4 เหมือนเดิมเลยนะครับตั้งแยกส่วนจากตัวบ้านนะครับแล้วก็ทำการลงเสาเข็มด้วยตรงนี้มีเสาเข็มด้วย นะครับเห็นรอยปูนใหม่อยู่นะครับ ทีนี้ผมกำลังจะบอกว่าพื้นตรงนี้เนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเป็นโครงการใหม่ๆหมู่บ้านจัดสรรใหม่ๆเนี่ยบางทีถ้าเป็นคอนกรีตอยู่แล้วคุณไม่จำเป็นต้องลงเสาเข็มก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นบ้านเก่าๆนะครับบ้านที่อายุผ่านไปนานๆเนี่ยเมื่อคุณวางบนพื้นเดิมเนี่ยพื้นเดิมอาจจะมีการสึกกร่อนของปูนนะครับของคอนกรีตเนี่ยแนะนำให้ลงเสาเข็มดีกว่าอย่างตรงนี้ที่เป็นเสาแผงนะครับ ตรงนี้ที่เป็นเสาแผงเราก็ลงเสาเข็มให้นะครับตรงนี้นะครับ ไม่ใช่เราลงเสาเข็มให้นะคือเจ้าของบ้านเนี่ยก็ได้รับคำแนะนำจากเรานะครับแล้วก็ชำระเงินค่าเสาเข็มต้องพูดอย่างนี้นะครับก็ลงเสาเข็มดีกว่านะครับเพื่อความมั่นคงแข็งแรงของหลังคานะครับโอเคก็จะประมาณนี้เนาะตรงนี้ก็เสาเดี่ยวแยกส่วนตรงนี้ก็เสาเดี่ยวแยกส่วนนะครับแล้วก็ถึงมุมนู้นก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับซึ่งแยกส่วนจากตัวบ้านมาเลยและสุดนี้ก็จะมีเสาแผงอีกชุดหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเป็นบ้านในลักษณะแบบนี้นะครับในการตั้งเสาแผงเนี่ยเราต้องคำนึงถึงพื้นที่ใช้สอยบางคนถามว่าอย่างเสาแผงต้นนี้ทำไมคุณไม่ขยับเข้ามาอีก ถ้าคุณขยับเข้ามาอีกนะครับคุณจะสามารถติดตั้งท่อน้ำไว้ข้างหน้าได้นะครับแต่ถ้าอยู่ตรงนี้เราติดตั้งท่อน้ำไม่ได้มันติดประตูนะครับติดประตูแต่ถ้าเราขยับเข้ามาอีกนะครับเสาแผงชุดนู้นเลยชุดนู้นเลยก็ไม่สามารถทำให้ตรงกับชุดนั้นได้เพราะชุดนี้สังเกตนะเราวางคนละแบบกันให้ดูฝั่งนี้อีกรอบฝั่งนี้วางเรียงมาข้างหลังวางเรียงมาข้างหลังเรียงมาข้างหลังแต่ฝั่งนี้ ผมเรียงไปข้างด้านข้างนะ ฝั่งนี้คือเรียงเสาแผงไปด้านข้าง นะครับถามว่าทำไมเราไม่เรียงมาข้างหลังเหมือนกันเนื่องจากตรงนี้จะไม่มีทางเดินคุณดูสิไม่มีทางเดินเห็นไหมติดเลยเห็นไหม นะครับ เราจึงบอกว่าเราออกแบบตามหน้างานตามลักษณะของตัวบ้านเลย ไม่ว่าจะเป็นบ้านเก่าบ้านใหม่โครงการจัดสรรหรือคุณจะปลูกเอง เราสามารถออกแบบให้ตามลักษณะของตัวบ้านได้เลยนะครับ ดังนั้นเสาชุดนู้นเนี่ยชุดเมื่อข้างหลังเมื่อก่อนหน้าเนี่ยจึงจะเป็นต้องตั้งให้ตรงกับเสาชุดนี้ ถึงจะสวยงาม ถ้าผมขยับเสาชุดนู้นเนี่ยตัวนู้นเนาะถ้าผมขยับเสาชุดนี้มาข้างหลังหน่อยแล้วเอาท่อน้ำมาแปะข้างหน้าเนี่ยมันก็จะไม่สวยนึกภาพออกไหมฮะเพราะว่าจะไม่ตรงจะไม่ขนานกับเสาชุดนี้ จะไม่ขนานกันนะครับแล้วก็ท่อน้ำเนี่ยอันนู้นอันนี้มาด้านข้างอันนู้นก็ไปด้านข้างมันก็แมทกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบและพื้นที่ตัวบ้านของคุณด้วยนะครับมองขึ้นไปด้านบนฝ้าระแนงอีกแล้วนะครับฝ้าระแนงสวยงามจริงๆนะครับลองถ่ายไล่ดูได้เลยนะครับมีมอบด้านข้างทุกจุดเลยนะครับเนี่ยมีมอบหมดเลยนะครับสวยงามนี่ มีมอบหมดเลยนะครับยาวไปเลยนะครับยาวถึงฝั่งนู้นเลยไม่เห็นหัวตะปูเลยใช่ไหมไม่เห็นรอยต่อเลยใช่ไหม นะครับไม่มีรอยต่อเลยนะครับมอบเนียนกริบหมดเลยทุกจุดทุกมุม นะครับเลี้ยวหักบัวอะไรเรามีมอบให้หมดเลยนะครับ แล้วก็อยากให้แอบถ่ายตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้เราปิดข้างหลังให้ด้วยนี่เอากล้องมาชี้ตรงนี้เลยเดี๋ยวผมเดินอ้อมมา ตรงนี้นะครับปิดให้ด้วยนี่ตรงนี้ปิดให้ด้วยนะครับเพื่อความสวยงามนะครับก็ต้องบอกว่าฝ้าระแนงอันนี้นะครับทนปลวกทนน้ำนะครับก็คือ มันเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์อยู่แล้วนะครับปลวกกับน้ำทำอะไรมันไม่ได้นะครับและที่สำคัญคือเราทาสีอย่างดีนะครับเพื่อที่จะเคลือบนะครับให้ยืดอายุการใช้งานของฝ้าระแนงอันนี้ไปเนาะเขาเดินมาด้านล่างนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามานะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเมทัลชีทฝ้าระแนงหลังคารูปแบบที่ขายดีที่สุดนะตอนนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้คิวงานของเราจองค่อนข้างเยอะนะครับถ้าคุณติดต่อเข้ามาเร็วคุณก็จะได้คิวก่อนนะครับการติดต่อก็แนะนำให้แอดไลน์นะครับที่ ID Line @stcon ถ้าคุณฟังไม่ทันคุณดู ID Line ใต้คลิปได้เลยจะมี ID Line แปะอยู่นะครับโอเคนะครับประมาณนี้สำหรับใครที่แอดไลน์ไม่เป็นโทรศัพท์ได้ที่เบอร์ 0881044888 อีกรอบนะครับ 0881044888 นะครับโทรมาได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้ผมด้วยไปกันก่อนนะครับสวัสดีครับ